มารับชมเรื่องราวการเดินทางของพลายด้วนวนารี ในเหตุการณ์ช่วงต่างๆที่พลายด้วนขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกมากมายที่น่าสนใจ รถจักรยานยนต์ล้มลงนะครับ หลังจากที่พลายด้วนใช้งวงแตะไปเพียงเล็กน้อย นี่คือบันทึกเรื่องราวทั้งหมดครับหลังจากที่พลายด้วนขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็สร้าง กระแสฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าในช่วงที่พลายด้วนปรากฏตัวนั้นเป็นช่วงปีใหม่และเป็นช่วงวันหยุด รถยนต์ที่ตามหลังมานี่ก็คือรถยนต์ที่จะผ่านไปยังปราจีนนะครับ และก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าพลายด้วนจะปรากฏตัวนี่คือเหตุการณ์ช่วงหนึ่งครับ เป็นเหตุการณ์หลังจากที่พลายด้วนขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับ ใช้งวงแตะไปที่รถจักรยานยนต์ครับ มีหมวกกันน็อกด้วยนะครับ ท่าทางจะสนใจมากครับ ดูท่ายืนของพลายด้วนครับ ใช้งวงลูบๆคลำๆนะครับ นี่คือแววตาของพลายด้วนครับแสดงถึงความสนใจ ลูบไปลูบมาครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ หลังจากนั้นพลายด้วนก็เดินผ่านไป มาดูอีกคันหนึ่งครับ ใช้งวงแตะนิดเดียวครับ ดูแววตาสนใจเหมือนเดิมครับ แตะนิดเดียวล้มไปซะแล้วครับ พลายด้วนก็คงจะทำหน้าเซ็งๆครับ จากนั้นก็เดินจากมา นี่คือการเดินทางของพลายด้วน เดินวนเวียนอยู่บริเวณโป่งที่อยู่ริมถนนนะครับ บริเวณกมสามสิบหก
เอาเลยครับเอาเลยครับ
แล้วก็โป่งผาตะแบก รวมทั้งโป่งอาจารย์แมวครับ บางครั้งก็กินดินโป่ง ใช้เท้าขุดให้เห็นนะครับแต่ไม่กินครับ
แกไม่ลงโป่งแน่เลยผมว่าไม่น่าลงอ่ะ
เป็นอะไรที่
จะเดินขึ้นยาวเลยเหรอ
สะท้อน
สุดเกินนะป๋า
ให้เห็นถึงวิถีชีวิตของสัตว์ป่าและความ จำเป็นในการ หาเกลือแร่เสริมอาหารนะครับ แม้ดินโป่งจะปิดไปบางส่วนนะครับ อย่างโป่งอาจารย์แมว และโป่งผาตะแบก รวมทั้งโป่งที่บริเวณกมสามสิบห้า เพราะอยู่ติดถนนเกินไป อาจจะเป็นอันตราย ต่อสัตว์ป่าและนักท่องเที่ยวนะครับ ตามเหตุผลนะครับ ก็ยังมีการเติมดินโป่งอยู่ อย่างโป่งชมรมเพื่อน โป่งเขาเขียวนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ปลอดภัยนะครับ ช้างป่าหรือสัตว์ป่าก็จะได้กินดินโป่งมากขึ้น ดูเหตุการณ์ตรงนี้ครับ พลายด้วนใช้งวงลูบไปที่รถนะครับ เจ้าของรถน่าจะกลัวก็เลยรีบปิดกระจก แต่กระจกนั้นไปงับงวงของพลายด้วน พลายด้วนก็จัดการสั่งสอนซะเลยครับ แต่ไม่เกิดความเสียหายมากนะครับ แค่สั่งสอนนิดหน่อยครับ จากนั้นพลายด้วนก็เดิน ผ่านมาครับ นี่คือบรรยากาศ การเดินทางของพลายด้วนนะครับ ช้างป่าเรียนรู้นะครับในการอยู่ร่วมกัน นี่ครับ การหลบแบบนี้คือให้ผ่านนะครับ สังเกตดูครับ การที่พลายด้วน หันหน้าเข้าป่าหันหลังให้กับ ถนนนี่คือการหลบให้แล้วนะครับ จะเห็นว่าทุกคนจะรู้สึกถึงความปลอดภัยแล้วก็จะไม่ กลัวที่จะขับรถผ่านนะครับ มาดูเหตุการณ์ตรงนี้ครับ รถยนต์จอดอยู่ริมถนนนะครับ พลายด้วนก็แค่ใช้งวง ลูบคำนะครับ นี่ครับ คันที่ผ่านมานี่งับงวงของพลายด้วนก่อนนะครับ แต่คันนี้ไม่ได้ทำอะไรก็ แค่เดินผ่านมาครับ หลังจากที่ลูบๆคำๆดู นี่คือบรรยากาศการเดินทางของพลายด้วนตั้งแต่ ช่วงแรกและรวบรวมเหตุการณ์ต่างๆ รวมทั้งสะท้อนถึง ความมีน้ำใจของช้างป่านะครับ นี่ครับ คลิปนี้จะ เห็นชัดเจนครับ ในการหลบให้รถยนต์แล่นผ่านไปก่อน เป็นอะไรที่น่าทึ่งนะครับ คงมีเฉพาะ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ ช้างป่าแสดง น้ำใจแบบนี้นะครับ ไปที่อื่นนี่วิ่งเตลิดเปิดเปิงแล้วครับ เพราะว่าค่อนข้างดุนะครับ บรรยากาศการเดินทางของพลายด้วนรวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ มารวมไว้ในคลิปนี้เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆ เก็บไว้ เป็นการเรียนรู้และความทรงจำดีๆในพื้นป่าครับ